คลิปนี้เราจะมาคุยกับครูบาน้อยวัดศรีดอนมูลนะครับ เมื่อประมาณ 20 ปีก่อน ผมอยู่บนศาลานี้หลังนี้หลังเดียวก็ว่าวัดแห่งนี้ใหญ่แล้ว แต่ผ่านไป30 ปีศาลาหลังนี้เป็นศาลาหลังน้อยไปเลย ครูบาครับเริ่มพัฒนาวัดมีแนวคิดในการสร้างวัดให้เป็น กึ่งปฏิบัติธรรมด้วยท่องเที่ยวด้วย แล้วก็ให้คนมาเยี่ยมชมด้วยครูบามีแนวคิดในการสร้างวัดยังไงครับ
อ๋อแนวที่คิดในที่นี้ คือ เหตุและผล
ครับ
อดีต สถานที่วัดนี้คือ เนื้อที่ของวัด2 ไร่ 3 งานนะโยม
ครับผม
<laughs> อาตมาก็เลยถือโอกาสว่า ได้ คันเมื่อญาติโยมได้นำจตุปัจจัยมาถวายเป็นระยะระยะเลยก็แล้วก็รวบรวมซึ่งจตุปัจจัย
ครับ
เมื่อยึดไว้ก็หนัก
ครับ
เมื่อปล่อยก็เบา
ครับ
เมื่อไม่เอาก็เบา
ครับ
เมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็ถือโอกาส
ครับ
ซื้อที่ขยาย
จาก2 ไร่เป็นกี่ไร่ถึงทุกวันนี้
จาก2 ไร่ 3 งานเป็น40 กว่าไร่
ครับผม
40 กว่าไร่เป็นท้องทุ่ง
ครับ
เป็นท้องนาลึก
ครับ
ถมขึ้นมาร่วม2 เมตร
ครับ ครับ
<laughs> ร่วม2 เมตรหลักการวิชาการเพื่อ
ครับ
ทำเพื่อ จะเป็นปลูกเป็นสวนป่า
ครับ
เป็นสวนป่า ป่าปฏิบัติธรรม
ครับ
และคือเป็นสถานที่เรียนรู้ของไพร่ฟ้าประชาชน
ครับ
ทุกหมู่เหล่า
ครับ
เราแสดงออกถึงซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อครูอาจารย์เช่น
ครับ
ประการแรกคือว่าเป็นการสร้างซึ่งเจดีย์เก้าคณาจารย์ เก้าคณาจารย์ <coughs> ประเดิมแรก
ประเดิมแรก สร้างอยู่กี่ปีครับเหมือนจะไม่เสร็จเหนื่อยน่าดู
ก็ คงจะ ได้ <coughs> ประมาณที่ผ่านมาก็ประมาณสัก10 กว่าปี
10 กว่าปี
10 กว่าปี
อันนี้ใช้เวลานานสุด
ใช่มันก็ต้องอาศัยจตุปัจจัยโยมเพราะเราไม่ใช่ร่ำรวยจากที่ไหน
ครับผม ครับผม
แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์นะเพราะว่าเรากำลัง โอกาสต่อไปยังหุ้ม
หุ้มทองคำจากโกน
เป็นสแตนเลสสีทอง
ครับผม
หุ้มสแตนเลสสีทองเพื่อจะไม่ให้ไม่เกิด
ครับ
เกี่ยวกับ
ความสง่างาม
ความสง่ามจะให้เกิดความสง่างามเป็น
ครับผม
บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้านล่างนั้นก็บูชา ด้านบนก่อนบูชาพระธรรมของพระเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์
ครับ
ด้านตรงกลางลานลงมาก็บูชาของ พระพุทธ
ครับ
พระพุทธอยู่ในหอปราสาท5พระองค์
ครับ
นะกกูสันโธโมโกนากมโนทาโกตโมยัสสริยริยเมตโยป
ครับ
ัญจพุทธานามามิหังตั้งกุงปัมปญา
ครับผม
นะห้าพระองค์พระเจ้าห้าพระองค์
ครับ
ลั่นลงมาก็เป็นครูอาจารย์
ครับผม
ครูอาจารย์ทั้งเก้า
ครับ
ซึ่งเป็นอาตมาได้ต้องมีครูมีอาจารย์
ครับ
เราต้องแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อครูต่ออาจารย์
ครับ
เก้าพระองค์ อ้อมล้อมซึ่งพระพุทธ อ้อมล้อมซึ่งพระพุทธ เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อ สร้าง เจดีย์พอสังเขป ก็ได้ประมาณ 80%
ครับ
80% เสร็จเรียบแล้วก็มาสร้างซึ่งมหาวิหาร
มหาวิหารทำไมใหญ่โตขนาดนั้นครับ
ความจริงอดีตเราเล่าถึงอดีตนั้น <laughs> เป็นศาลาธรรมดานี่นะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่อาคารหลังใหญ่อะไรหรอกคือเป็นพื้นแบบพื้น
ครับ
ศาลามุงคา
ครับ
มุงหญ้าคานี่นะ
ครับ
ใหญ่โตเนี่ยนะขนาดนั้นนะ
ครับผม
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ เอา เปลี่ยนเป็นแสลม
ครับ
มุงแสลม
อ่า
เมื่อมุงแสลมแล้ว ขยับขึ้นมา เป็นอาคารหลังเนี้ย
ครับ
เป็นอาคาร
ยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ครับ
ออกเรียกว่าเป็นมหาวิหาร
มหาวิหาร
เป็นมหาวิหารความกว้างของมหาวิหาร31เมตรถ้วน
ครับ
ความยาวของมหาวิหาร100เมตรถ้วน
ครับ
ความสูงของมหาวิหาร35เมตรถ้วน
ครับ
นามชื่อว่ามหาวิหารบุญบารมี
ครูบาได้ต้นแบบในการก่อสร้างมาจากไหนครับหรือเจอที่ไหนนึกเอานึกเอา
อ๋อเรียกว่าไปตามดู
ครับ
จากวัดต่างๆใครอะไรทำไมที่ไหนเมื่อไหร่
ครับที่ ครับ
เสร็จแล้วเมื่อไปตามดูแล้วก็ เราก็มาปรับปรุงเสริมสร้างตกแต่งพัฒนา
ครับ
เราไปตามดูใครอะไรทำไมที่ไหนเมื่อไหร่
ครับ
ประเดิมแรก เมื่อไปตามดูด้วยสัมผัสจังหกจักขุสัมผัสโสตสัมผัส
ครับ
ฆานสัมผัสสิวหาสัมผัสกายสัมผัสมโนสัมผัส
ครับ
มโนปุพังคมาคมามโนเศรษฐามโนมยามนะเป็นหนึ่งกายเป็นสอง
ครับ
เมื่อมนะเกิดขึ้น เกิดขึ้นมีขึ้นเป็นขึ้น แล้วเราก็ทำมันก็ได้จตุปัจจัยมาพอสังเขป
ครับ
แล้วเรามาปรับปรุงเสริมสร้างตกแต่งพัฒนา
ทำไปทำมามันก็จะงบบานปลาย
งบบานปลายเขาว่างบบานเมื่องบบานปลายแล้ว ก็มีลูกศิษย์ ก็มีลูกศิษย์
มาช่วยเรื่อย
มาช่วยเรื่อยๆตลอดถึงผู้ที่มีไอเดียที่ของจองถูกต้องมาร่วมด้วยช่วย
ๆครับ
โอ้โหสุดยอดเยี่ยมจริงๆ
นอกจากสร้างวัดแล้วนะครับครูบาเดี๋ยวใครมาวัดครูบาวัดศรีดอนมูลนะครับจะเห็นว่าสร้างเอาวัดใหญ่โตทำไมไม่สร้างโรงพยาบาล ฟังไว้นะครับว่าที่นี่สร้างโรงพยาบาลก่อนสร้างวัดนะครับ
ถูกต้อง
สร้างโรงพยาบาลให้เรียบร้อยก่อนชื่อโรงพยาบาลอะไรเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับครูบาครับ
อ๋อ การสร้างโรงพยาบาล การสร้างโรงพยาบาลนี่คือหมายความว่าเจตนา
ครับ
สร้างโรงพยาบาล เพื่อจะไปคือมาเพื่อจะเป็นการสงเคราะห์
ครับผม
ไพร่ฟ้าประชาชน
ครับ
ทุกระดับชั้นต่ำปานกลางและสูงสุด
ครับผม
เพื่อจะได้ ให้สุขภาพกายดีสุขภาพจิตดี
ครับ
ในเจตนารมณ์นี้คือหมายความว่าการสร้างโรงพยาบาลนี้ อยู่ในเครือข่าย เครือข่ายในที่นี้อย่างมนุษย์เรา จะเกิดก็ต้องเข้าโรงพยาบาลใช่ไหม
ครับ
จะเกิดก็เข้าโรงพยาบาล
เจ็บก็เข้าโรงพยาบาล
เจ็บก็เข้าโรงพยาบาลเมื่อแก่มันก็เข้าโรงพยาบาล
ครับ
เมื่อตายไปแล้ว
คือเข้าวัด ไม่ได้ไปวัดไปป่าช้า
เมื่อตายไปแล้ว เราก็ ญาติโยมที่ตายไปในแล้วไม่มีโลงใส่เราก็ซื้อโลงเตรียมไว้ให้ เมื่อซื้อโลงใส่ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีที่เผาเราก็ ทำที่เผาให้แก่ญาติโยม
ที่ตรงนี้ที่ใกล้วัด
ใช่ ถูกต้อง
นี่นะครับคือถ้าใครบอกมาวัดศรีดอนมูลแล้วว่าทำไมไม่เอาเงินไปสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียน สร้างหมดแล้วนะครับถึงมาสร้างวัดสร้างให้เสร็จก่อนด้วยซ้ำไป
ถูกต้องไม่ต้องกลัว
ครับผม
หลักการวิชาการในที่นี้คือหมายความว่า เมื่อสร้างโรงพยาบาล
ครับ
เมื่อสร้างโรงพยาบาล เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ถือโอกาสมาสร้างมหาวิหาร
มหาวิหาร
สร้างมหาวิหาร
ครับ
สร้างมหาวิหารมหาวิหารคำว่ามหาแปลว่าใหญ่
ครับ
มหันโตปริโสมหาปริโส
ครับผม
ใหญ่โตมโหฬาร
ครับผม
คำว่าในใหญ่โตมโหฬารนี่
ครับ
สร้างไปทำไม
ครับ
เจตนาลงไปคือหมายความว่าพระประธานในมหาวิหารนามว่าหลวงพ่อเพชรอุดมทรัพย์สมปรารถนา
ครับ
หน้าตักกว้าง9 เมตรสูง12 เมตรจุด59 เซนติเมตร
ครับ
หลอมหล่อด้วยทองเหลืองอย่างดี
ครับ
ด้านภายในของพระองค์ท่านโอ้โหของโบราณโบราณเยอะ
ครับ
สิงห์1สิงห์2สิงห์3หน้าตักกว้าง25 นิ้ว
ก็มี
เยอะ
บรรจุไว้ในองค์พระ
โอ้โหจากวัดในวัดโบราณหรอก
ครับผม
อาตมาก็คือเราสืบสานจากครูอาจารย์แต่ท่านอดีตก็สืบสานมาเป็นระยะระยะระยะ
ครับ
เมื่อมาถึงเราแล้วก็มาเรามายึดมาติดมาลงมันก็
ใส่องค์ไปบรรจุลง
ใส่ลงไป
ครับผม
ตลอดถึงเบญจภาคีทั้งห้าโอ้
ใส่ไปได้องค์พระ
หลายชุด ใส่ในนั้นนั้นเรียกว่า บรรจุในกองผ้าไทย
ครับผม
บรรจุไปกองผ้าไทยคำว่าจุมาเพื่อทำไม เพื่อเป็นสถานที่สาสักการะบูชาของไพร่ฟ้าประชาชน
ครับ
โอกาสต่อไปเพราะว่าเราจะจัดสถานที่เนี่ย เป็นสถานที่สาสักการะบูชาของไพร่ฟ้าประชาชน
ครับ
เพราะว่าจะประดับประดาประดิษฐ์ประดอยปรับปรุงเสริมสร้างตกแต่งพัฒนา
ครับ
ซึ่งมหาวิหาร
ครับ
ใหญ่โตมโหฬารนี่คือ ด้านในคือ เป็นการประดับประดาแบบสามมิติ
ครับ
ถ้าเขาว่าสามมิติมันเป็นไงสามมิติคือถ้าเป็นช้างก็ไปช้างเป็นตัวไปเลย
ครับลอยองค์ลอยตัวออกมาให้เห็นที่ฝาผนังเลย
ถ้าว่าเป็นตัว คนแน่นอน
ครับผม
เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวไปตามดูกัน
ไปดูมาเรียบร้อยแล้วครับผม
<laughs> แล้วเป็นไงมั่ง
อ่ะ
ดีไหม
ต้องอยู่รอให้เสร็จ ยังไม่เสร็จยังอลังการ
อ๋อก็คือมันคือมองเอาได้ประมาณ 30%
ครับ
30% ได้แค่นั้น
ครับ
อันนี้ล่ะหลักการวิชาการปฏิบัติการสวรรค์16สวรรค์16ชั้นพรหม16ชั้น
ครับ
ด้านภายในประดิษฐ์ประดับประดาปรับปรุงเสริมสร้างตกแต่งพัฒนา
ครับ ครับ
ในเครืออยู่ในเครือข่าย
ครับผม
เพราะว่ามันคือจะต้องใช้งบเยอะจะตุปัจจัยมาก เหตุและผล
ครับ
เหตุและผลเพื่อจะเป็นสถานที่สาสักการะบูชาของไพร่ฟ้าประชาชน
ครับ
ทุกระดับชั้นต่ำปานกลางในสูงสุด
ครับ
เป็นสถานที่เรียนรู้ เป็นสถานที่มาตามดูหลักการวิชาการในปฏิบัติการเหตุและผล
ครับ
ของการพัฒนาของสร้างมหาวิหาร ด้านภายนอกนั้นก็เป็นการเรียกว่า ประวัติของพระเจ้าตั้งแต่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมและปรินิพพาน
ครับ
ผ่านของพระเจ้า
ครับผม
150 กว่าเรื่องคุณโยม
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ช่างให้ดูโดยตรงนะครับคือตอนนี้ไม่สะดวกนะครับที่จะให้หลวงพ่อเดินไป
150
คือทราบนโยบายของหลวงพ่อตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับช่างอีกทีหนึ่งช่างบีไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะไปคุยเองครับหลวงพ่อครูบาครับ
เขาคุยกับ เขาคุยอ่ะ
ครับผม
ต้องตื่นเต้น
ครับ
โมทนา
ครับผมเดี๋ยวจะไปทำให้เรียบให้สำเร็จให้ญาติโยมที่อยู่ทางไกลได้เห็นอันนี้เราคุยกับหลวงพ่อเจ้าครูบาเจ้าของวัดก่อนว่ามีแนวคิดยังไง
ดีดี
คือเพื่อที่จะ แก้ข้อคอรหาว่า ทำไมไม่เอาเงินไปสร้างโรงพยาบาลโรงเรียน มาดูกันก่อนนะครับ ว่าหลวงพ่อสร้างโรงเรียนไว้แล้วโรงพยาบาลก็สร้างไว้แล้วป่าช้าก็สร้างไว้แล้ว วัดสร้างทีหลัง นี่ก็คือสร้างทีหลังก็ต้องอลังการหน่อย
ก็ใช่
ครับ อันนี้หลวงพ่อครับ
ของทุกอย่างคือจตุปัจจัยทั้งมวลอะไรไม่ใช่ของเราของไฟฟ้าประชาชน
ครับ
ก็คือมันต้องอาศัยกำลังศรัทธาญาติโยม เมื่อท่านเอามารวบรวมให้แก่เราแล้วก็ต้องเอาคืน
หลวงพ่อสร้างแล้วไม่ได้เอาไปไหนนะครับมรณภาพแล้วไม่ได้เผาให้หลวงพ่อยังอยู่อย่างนี้
ก็ถูกต้อง
<laughs> ครับ
ถูกต้องเพราะว่าเป็นกลางๆไม่ใช่ของใครหรอก
ครับ ครับผม นี่นะครับถ้าใครว่าวัดศรีดอนมูลนะครับนี่คือ ผลงานฝีมือการจัดการการดำเนินการก่อสร้างของ ครูบาน้อยพระชื่อน้อยแต่ใจไม่น้อย
คือมัน คือไปตามเหตุตามผล
ครับผม
ตามเหตุตามผล
ก่อนจบคลิปนี้นะครับครูบาครับให้พรหน่อย ให้พรเหมือนให้พรอีกบทหนึ่ง
อีกบทหนึ่ง
ครับ
อายุวัฏโกจูมิยุมันขวัญยืนยาวธนวัฏโกมีเขาของมากทุกสิ่งโอฬารสิริวัฏโกมีสิริแปดประการครบถ้วนยศวัฏโกมียศถาบรรดาศักดิ์ลับล้วนควรจมพระวัฏโกมีกำลังอุดมทั้งไปในและไปนอกวนวัฏโกมีผิวพรรณวันนะอันงามผ่องใสสุขวัฏโก มีความสุขกายสบายใจสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปโหตุสัพพทาบ่ตุกราชาโลกกว่าวินาศยดมกรรมกายยังตนยังตัวของไพ่ฟ้าประชาชนทั่วไทยทั่วโลก จง พ้นจากภัยไกลจะทุกพ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพจันเนียดจันไรทั้งมวลทั้งไรหรือว่าโรคร้ายนานาต่างๆที่เกิดขึ้นมีขึ้นเป็นคืนเช่นโรคอนาลายโควิด-19 ทั้งสายพันธุ์และเก่าสายพันธุ์ใหม่อย่าได้มากำกายยังไพ่ฟ้าประชาชนนักก็ขอให้เป็นเบาล่อนได้เป็นเย็นมืดได้สว่างขุ่นมัวได้แจ่มใสโอกาสต่อไปขี้คายไปในทางที่ดีต่อไปขอพี่น้องศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านทุกระดับชั้นต่ำปานกลางและสูงสุดทั่วไทยทั่วโลกมีความสุขกายสบายใจคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดการงานการเงินการทองการเข้าการของการปรับปรุงเสริมสร้างตกแต่งพัฒนา จงพันสำเร็จผลการค้าการขายพันสำเร็จผล ตลอดถึงตามอังการ <coughs> ตำแหน่งหน้าที่การงานเงินทองเข้าของพันสำเร็จผลจงโชคดีโชคดีจะมาสมิงจาพุทธคุณังโชคดีมีใจจะมาสมิงจะทำมีกลางมีใจมีโชคจะมาสมิงจะสังฆลังสัพพทุกขาวิยังวยะวเยสัพพะปยังวยะวเยสัพพะมหาลาภาภวันตเมโชคดีโชคดีดีขายุโกอายุวันโนสุขังภาลัง
กราบนมัสการครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ